สุขในโลกา ทางบุญหรือกันท่านมีฤทธิ์บารมีคงคาร้องกับคุณค่าศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงช่วยโมทนา ขอเป็นทิพยานทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนาพระภูมิพระพายพระธาตุลือสายทุกชั้นอยู่ติดตา อาตะบรรพตต่อด้วยเหวผาเจ้าไฟเจ้าป่าเจ้าคงคาดูจะขอกรวดน้ำจะกระแสเอาทีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนั้นท่านมีฤทธี พระพุธพฤหัสบดีพระศุกร์เสาร์สี่พันเจ็ดคนทีรักษาแก่ไตรพระราหูพระเกศ ท่านผู้วิเศษกรวดน้ำส่งไปพญายมท้าวเวสสุวรรณพระกาฬเจ้าบัญชีใหญ่กรวดน้ำแผ่ไปทั่วภพเทวา ขอน้ำใจสะอาดใสสะอาดบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไปศัตรูหมู่มาร แผ่ไปกราบกรานขอเป็นมิตรมิตรสมัยอย่าผูกเวรกรรมพ้นโทษโพยภัยภายนอกภายในขอให้แผ่สรร ถ้าแม้มีชีวิตอยู่ขอให้ร่วมรู้ต่อสร้างโพธิญาณขอให้ทันองค์พระศรีอานนิพพานปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าพันจ่าเอกจานิตเกตแก้วขออุทิศบุญกุศลที่ได้สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ขออุทิศบุญกุศลให้แก่น้องกุชชี่ขอให้มีความสุขมีตบะเตชะสูงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มีรัศมีเหมือนพระอาทิตย์ด้วยเถิด สาธุ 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 ครับสำหรับท่านทั้งหลายที่นั่งภาวนาอยู่นะเอาออกจากสมาธิได้แล้วครับ ออกจากสมาธิได้แล้ว แต่เมื่อสมควรจากการทำสมาธิของท่านทั้งหลายนะกุศลมหาศาลเลยนะจ๊ะเราจะมอบให้แก่น้องทุกที่นะตั้งใจดีนะ มององค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะเวลาพูดมององค์ท้าวเวสสุวรรณด้วย มององค์ท้าวเวสสุวรรณ อ้าวตั้งนะโมสามจบดังๆนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขออาศัยอำนาจคุณพระพุทธ
ขออาศัยอำนาจคุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดาและมารดา
คุณบิดาและมารดา
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณเทพยดา16ชั้นฟ้า15 แผ่นดิน
คุณเทพเทวดาสิริบนฟ้าชั้นดิน
คุณปู่ฤาษี108พระองค์
คุณปู่ฤาษีน้อยต่อพระองค์
ขออาศัยอำนาจบุญกุศล
ขออาศัยอำนาจบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำสมาธิ
ได้กระทำสมาธิ
สมถกรรมฐาน
สมถกรรมฐาน
เจริญภาวนาพุทโธ
เจริญภาวนาพุทโธ
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
ขออุทิศบุญกุศล
ขออุทิศบุญกุศล
ให้แก่น้องกุชชี่
ให้แก่น้องกุชชี่
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
มีตบะเตชะสูงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
มีสบายโยคะสูงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
มีรัศมีเหมือนพระอาทิตย์ด้วยเถิด
มีพระสมีเหมือนอาทิตย์ด้วยเทิน
และขออาศัยอำนาจบุญกุศล
และขออาศัยอำนาจบุญกุศล
ที่น้องกุชชี่ได้บำเพ็ญไว้
ที่น้องกุชชี่ได้บำเพ็ญไว้
ในชาตินี้
ในชาตินี้
หรือชาติใดๆ
หรือชาติใดๆ
จงเป็นผลสนองส่ง
จงเป็นผลสนองทรง
ให้ดวงวิญญาณน้องกุชชี่ สูงเลยเราเคยลอยแบบนี้ไหมเคยมาลอยอังคารไหมลอยอยู่หน่วยไหน ไปไหน
เคยมาลอยอังคารที่นี่
แต่ไม่ใช่ผมแน่นอนนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น เพื่อนที่
อ๋อลำใหญ่ น่าจะเป็นลำใหญ่ ลำใหญ่นะที่นี่ไม่ใช่แบบนี้นะ แบบนี้นะ
เพื่อนแล้วก็
อ๋อ คนเดียวกัน ผมว่าลำใหญ่ก็มีนะลำใหญ่ก็มีเหมือนกันหมดนะ ทำมาคนเดียวผมก็ทำแบบนี้เองชั่วโมงเองเพราะว่าองค์ท่านคุมอยู่ ไม่ใช่มาที่คนทำที่พ่อมาคนเดียวทำข้อเดียวกับพ่อเป็นโจเล่นงาน เพราะว่าท่านคุมอยู่ต้องมาตรฐานนะมาตรฐาน
เอ๊ะ นั่นคนที่เป็นอะไรเขาเรียก
อาจารย์ใช่
ชื่ออะไร
ของใครฮะ
ตอน ที่เมื่อก่อนผมมาเนี่ยผมพบ
หมอมีหลายท่านเขาเป็นระดับนายทหารนาวเอกด้วยเลย
ใช่ใช่ใช่
นาวเอกเลย แต่ของผมนี่เขาไม่เอาอาจารย์หน่วยนี้หน่วยกบผมกบอยู่หน่วยกบหน่วยซิวนะ
อะไรนะ
หน่วยกบหน่วยพระกบ
อ๋อ
หน่วยซิว
อ๋อ
เขาไม่เอาสายอาจารย์